โอ้ว้าวลูกเต๋าลอยเลือดครับผมครับผมสองเสือมาเจอกันครับผมยายจูปากจัดมาแล้วครับผมมาเจอกันโดนๆเจอกันแต่นะเอาทักทายทางบ้านจักหน่อย
สวัสดีค่ะนี่มากินข้าวนำกันเด้อ
ไปเฮ็ดหยังอยู่ก่อน ไปเฮ็ดหยังอยู่คือบ่ใครเห็นหน้าเห็นตา
เฮ็ดงานเฮ็ดโอนี่โอเตอร์ระยะนี่
บ่ บ่
จ้า
อ๋อโอ้เพื่อชีวิตครับผม
แมน
อ่าครับผม เอาละครับผมนานๆที่เจอยายจูคุณแม่จัดยังไงยายจูกินเนี่ย
โอ้ย มื้อนี้ถ้าว่าเราอยากสดเลือดว่าซั่นว่า
อยากสดเลือด
จ้า
เอาหนักๆเลยบ่
จ้า
เอาแบบโหดๆเลยเนาะ
โอ้ยบางตับ ยังมีบ่วงติดเลยค่ะจักสดบ่สด
โอเค
ลองมีดคมๆ
อืมย่านมีคมเยอะ
ไปเดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดร้อยเลือดสู่ยายจูกิน
เอาละครับผมนะเพื่อวิถีอีสานของเราครับผมมาเจอกันอีกแล้วสองสองสาวหยาดตั้งนางมาแล้วครับผม
สวัสดีจ้า
เอาละครับผมอ่าจัดจัดจัดมือนี้จัดหนักเลยมือนี้เอา อืมยายจูมาเพิ่นมักตับครับผม ต้องจัดตับไปเพิ่นหนักๆไปเลย
เดี๋ยว ตับ โอ้ย
อ่า ตับต่อตับต่อ
เบิ่งสีสัน
ต้องเรียนรุ่นนี้แหละยายจู
ต้องเรียนรุ่นนี้แหละ
เอาบก
อ่า
สี่เหลี่ยมไปรอด อืมเพิ่นมักลูกเต๋าลูกเต๋า
<laughs> นี่ละ จ้ะ มันจะค่อยสดพอดีคำตอนคำตอนเลย
อืม
อืม อืม อันนี้ของยายน้อง
ยังอ่ะ
หางไอช่อน
อ๋อหางไอช่อน
หางไอช่อนหางเนี่ยไอช่อน
โอ
น้ี่ยายน้องต้องรุ่นนี้ นะ ให้มันสะใจจักมือเนี่ยเถอะโดนๆจังพอกัน อืม นี่รุ่นนี้รุ่นนี้ของยายน้อง
จัดหนักๆรถมือ โอ
อืมขอเนื้อ้เสือจักหน่อยแน่
มือนี่ อันนี้ก้อยซอยร้อยเลือดของแท้ตัว
จ้า จะวางสันยังสี่ได้อจ้ะเด้อมือนี้ปล่อยเถอะมือนี้
นี่
<laughs> กันอืม
สอง สองเสือพอกันครับผมมือนี้ ต้องจัดหนักเลย
<laughs> เนื้อเสือ เบิ่งเนื้อบักข้าวเบิ่งเบิ่ง ยายน้องก็สิเอารุ่นนี้แล้ว อืม สดแซ่บๆกันนะ เก็บร้านเก็บซองแล้วก็
โอ้
หาแนวกินให้ของเธอตัว
เอาเป็นลูกเต๋าเลยตัวนี้
จ้า
ป่า
อืม เกินเตาอยู่ จักเพิ่นเอิ้นอีหยังดอก เกินเตาว่าซั่นว่าอืม
โอ้แบบแบบนี้มันมันอันนี้แล้วมันเป็น ลูกเต๋าลอยเลือดแล้วแบบนี้ พวกเจ้า
<laughs> จัดเต็มค่ะมื้อนี้
เอาจัดไปลูก ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วล่ะลูกเต๋าลอยเลือดไปเลย อ่ะจัดจัดจัดโอ้โห
อุ้ยเครื่องกะละมังเลย
เครื่องกะละมัง
อ่ะปรุงปรุงปรุงขั้นเขียวค่ะ
จัดหนักเลยวันเนาะ
ว่าจัดหนักเลยว่าสั่น
อืม
อ่าจัด
ตึงพริกตึงข้าวคั่ว
หอมหอมก็มาเพีย
อ่าเพีย
อ่าเพียเพียต้มเรียบร้อยแล้วไม่ต้องย่านเพียแล้วก็
ที่เพียต้มเรียบร้อย อ่าดีผม
มือเสาใส่พกดีไปสามมาดิอ่ะ
ว่า
อ่ะพอแล้วผงนัวจ้าขาดบ่ได้จ้าผงนัว
เอา
เลือด
โอ้โห
สดๆค่ะเลือดบ่ได้ผสมเลยได้จ้ะ
ยายจูเรามักเลือดเนี่ยเรามักสดเลือดครับ
อืม นี
โอ้โหว้าวสุดยอดเลย
่ เลือด สดๆอืม
อื
อืม
มโอ้
อืมบ่อยากใส่เครื่องอันนี่เด้บัดนี้
ว้าวตัวนี่แหละโอ้โห
อืม ซีมกันด้วยค่ะ
เป็นจังไดเป็นจังไดโอโอเควะ
โอ้โห
ฮะ
เลือดมันไหลขอขอน้ำปลาจังหน่อยกัน
เอาน้ำปลานิดนึงเหรอ
จ้ะขาดน้ำปลาอย่างเดียวปาดว่าแต่สิบ่เผ็ดอันนี้อ่ะสามเกลือใส่รสค่ะกินคักๆก็จะจุมื้อนี้ร้านก็เก็บแล้วแล้วบ่มีเรื่องห่วงนะยายแล้วอ่าเรียบร้อยค่ะ
ดูดูดูโอ้โหโอ้ยพร้อมแล้วมั้งเนี่ย
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อจะมันสะใจซะมื้อนี้
เต๋าลอยเลือดครับผม
อ้าว
สุดจ่ายงานเนี่ย
จัดไปยายจุเฮามื้อนี้โดนๆเจอกันเทื่อนึง
โอ้ตะลึงสวยแท้งาม้แท
โอ ย้
เอา
แต่ก่อนเทิงดำเทิงแหล่เดี๋ยวนี้งามแท้เทิงแหล่เทิงดำ
อ่ะ
โอ้
เอาบ่วงเดเอาบ่วงมาไว้ทางให้สดได้ไหม
อืมเอาบวงมาบวงมา
บ่วงค่ะ
เออได้เวลากินแล้วบัดนี้มาเด้อกลับมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกินข้าวนำกันไทยพี่น้อง
จ้า มามามา
ลูกเต๋าลอยเลือดลูกเต๋าลอยเลือด
ยาวยังเดียวนวลนวลนวล
โอ้ ย
แห้งหิวอยู่จองตอนนี้เลย
<laughs> เสือหิวเพิ่นบ่ได้มาโดนแล้ว
แม่นอยู่
เอาจัดไปยายจุ
โอ้ยเบิ้ลสองเลยจ้ะเนี่ยยังสิล่ะมันค่อยคัก
อืม
ชอบไว้มันสิบ่ได้แลบลิ้นยาวคักบ่บัดนี้
เอาตามสบายโลดพี่น้องเพิ่นบ่ว่าดอกยายน้องก็สิเอาเนื้อบักพร้าวพุ่นแล้วก่อนอืมอืมเดี๋ยวหรอก
กระดาษ
มันก็ มัน
เลียลงมา มันก็ต้องเอาบ่วงค่ะคันสั้นคันว่าเอาบ่วงนี่มันสิบ่ได้เลือดเด้สิบ่ได้น้ำหนวด
มื้อนี้ได้ผักกระเดามาพร้อม ยายนี่เพิ่นเอามาฝาก
เจนี่เคหะชาแนล
ยายนี่เคหะชาแนล <laughs> เรามากินข้าวหาชาแนลมาฝากกัน เลือดตลอดสอง
รสอย่างเดียวนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นรอยเนาะรอยเลือดเนาะ
จ้า
ลูกเต๋าลอย
อืม
อืม
ของมักกัน
จะบังเนื้อมะพร้าวแล้วจะจุ แซ่บคัก
จังไดก็จองตับ เพราะว่าชอบกินตับ
ตับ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 สิ
ตับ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 นี่ล่ะ ชีวิตจิตใจ
อืม ไอ้น้องมักเนื้อเสือ
อันนี้เนี่ยเสือได้เพลียกินเลยติ
อยู่บ้านเขาเอิ้นมะพร้าวมันมันมะพร้าว
ยายจูสิมักตับ ต้องเน้นตับ อ้าวนี่ใส่กระเทียมลงไปกีบหนึ่งนะคะ
พ่อว่าซื้อสิ้นพูดหนึ่งได้บักพร้าวทอดนิ้วก้อยนึงแซ่บแซ่บ
อืม
เยายน้อง ติดใจมากตอนน้อยๆคน
หากินยากเลย
โอ้ย
ตัวไปหอดบุญก็กินเนาะ
คนขางัวกินหมดก่อน
อืม
จวนรถ
ว้าว สมกับอยากหีหิวโซมายังคักเลย
โดนเลย
สมใจอยาก ไม่เคยผิดหวังเลยได้ลูกโดดเสย ลูกโดดขี้หนูค่ะ นี่คือพริกขี้หนูเม็ดหนึ่งนี่ย่างซี่หอมเลยนี่ อืม อืม
เอาปะ
สุดยอด
กระดอกเป็นไหนมางามกระดอก
ก็จังหัวก่อน
บ่ได้นึ่งข้าวเลย
นึ่งอยู่เพราะว่าหิวมา
อืม หิวข้าวอยู่
นาที่แม่น สั้นๆไหม ซักผ้าแล้วก็ มาเฝ้ามากินข้าวนี่ ว่ามันสิบ่ทันแดด กินลูกเต๋าอย่างเดียว เน้นลูกเต๋าอย่างเดียวนะคะ เพิ่มความนัวความหอม
เดี๋ยวน้องมีนี่นะ
เอาอีกแล้ว
มะละ
นี่นะ
แม่น
เป็นยา ซาบิมาอีกแล้ว วาซาบิขอเรียกสั้นๆว่าซาบิ
หืม บ่
ผักซาบิ ผักกาดหินผักกาดหน่วยมันเฮา
นั่นว่าว่าเดี๋ยวจูมักได้ถามมาเลยถาม
ว้าว ว่าแล้ว กินแล้ววิ่งขึ้นดัง สมเป็นวาวาซาบิเมืองไทยเด้อผัก นี่ค่ะ วาซาบิเมืองไทยมาแล้ว
ทำไว้ไว้กูมือนี่ เก็บร้านสองคน เดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปคำทุกมือ
เข้าเดือนสิบสองแล้วเด้
มืด อืม หาโมงคำเรา กินเขาตั้งกินทั้งแรงกับในห้อย
เดือนสิบสองบ้านเฮาก็บุญกฐินอยู่แล้ว บุญกฐินแหละที่ได้ยันถอนหัวล้มหัวกัน
มาละใส่กับ
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเด้พูดละร้อยคือสมัยก่อน
ข้าว
อ๋อเดี๋ยวนี้มีแต่พูดละห้าร้อยเด้
อืม
ลมหัวเดือนนึงนี่ อืม
แซ่บพอเนาะ
เฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ผมอำลำ เขาก็บ่ต้องใส่อันเฮ็ดอันแจ่วจุยาก
แม่น
นำจังซี่เลยเข้มข้นจะตำ
ยายจุแล้วว่าเราหิวโซ่มาหลายมื้อแล้วเฮ้ย เปิดงานกันได้เนาะโอเนาะ
งานพิเศษ
โอค่ะ
ระยะนี้มัน โควิดเริ่ม ควบคุมได้ แล้วค่ะ
อืม แต่ว่าหาสู้กันคือเก่าอืม ระวังเอา ป๊าด
แบบครับ
ยายน้องขึ้นหนึ่งครับแต่อ่ะ เบิ่งพี่น้อง มันบักข้าว อืม
โอ้ ลูกโดด ลูกนึงนี่สุดยอดเลยล่ะ ขอความกรุณานี่เคลียร์เอาอีกแล้วเคลียร์หาอีกแล้ว เคลียร์หาของชอบอีกแล้วนิสัยบ่ดีได้ยายจุนี่ เคลียร์หาแนวชอบเจ้าของ
ตับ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 บอก
แม่นตับ ลูกเต๋า
หวานครับมัน
นิสัยบ่ดีก็สร้าง ทำนี่กินไป
มื้อเช้านี่ออกตลาดตะเด็ดพอมื้อนี้วันอาทิตย์ เขาเจ้าหัวก็เอาลงจากรถมา ตัด ออกจากพ่วงมาใส่ ถังเจ้าของเลย ยกพ่วงมาเลยมัน เอฟซีแต่ละคน มีอย่างก็เบิ่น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 จุดตับ ไอ้น้องหาหน่อยก่อน
เริ่มอาการ ความแซ่บแพ้สั้น
ตามสบายอืมยายจุ ตับอ่ะ
นั่น คุณผู้บริการ
อืม มักไผมักมันอืม
นิสัยบ่ดีตัว หากินแต่เจ้าของมัก
บ่เป็นหยังดอก
เพราะว่าหนูชอบ อืม
อืมบ่พริกมันก็บ่เผ็ดเด้พอดี
พอดีเพราะว่ายำลงไปกับหอมค่ะ หอมกินบักพริก หอมกินบักพริกสดเท่านั้นล่ะ ป๊าดแต่บ่แก่ปานใด
เนี่ยบักพร้าวไว้หน่อยๆ <laughs> โอ้สดแบบสะใจเลยมึง
บุย พริก
ว่ามันน้ำตก
อืม เพิ่มความหอม
บอกเขาดู
อาการก็เริ่มออก ออกอีหยังเผ็ด
อืม
แต่ก็แซ่บ แต่บ่เผ็ดเดี๋ยวบ่แซ่บ นี่ ลูกโดดค่ะ
พูดแบบยัง
พริกขี้หนู ใส่ไปซิมเพื่อหอมหอมแต่ละคำ
อืม
ยำลงบันไดหอมหุ้ย
พูดผักกระเดา
หอมบักพริก เสียงโหดอ่ะ
อืม
พูด
บ่ขมเลย แซ่บ
อืม
บริการยายจุกัน
ขอบคุณค่ะ อืม ถ้าเป็นอังกฤษก็สิว่า thank you
อืม
แน่ ของมาของหนู ของชอบ ของหนูมัก
ยำถึงยำถึงลูกโดดที่หลัง
บอกว่ามันเป็นอ่อนๆเด้ทางทางแบบว่าเหมือนกับว่ามันมันบ่แก่แต่ว่าอ่อนแต่ว่ามันหอมแต่ว่ามันก็
อืม แม่นเขาจัด เก็บไปมาเนาะ
ก็สิเผ็ดแน่จักหน่อยน่ะค่ะพอดีแต่ว่าเขากินหลายคำต่อกันมันก็สิแบบว่าเออเผ็ดสุดซัดอยู่
<laughs> อืม
อืม
หวด <laughs> หวดว่ากระเดา
ยังคักเลย
แม่น แซ่บ มันเพราะอำลำนะมันบ่ขมนะ
แต่ว่าบ้านเขาก็หูดจังซี่แหล้วเนาะหูดจุดเลย
อืม มาเด้อผู้ใดมักลูกเต๋าลอยเลือด
ว้าว
มากินน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ
ว้าวอากาศออก
น้ำตาแตกปะ
น้ำตาไหล จักอีหยังไหลแน่น่ะเฮียก็ไหล เพราะว่าเขากินเผ็ดแล้วมันฮ้อน
<laughs> วัยรุ่นกินข้าว
รุ่นใด
<laughs> รุ่นไหนกัน
อย่าบอกเด้อว่ารุ่นแย้มฝาโลงอ่ะบ่แม่นเด้อบ่ว่าสิตายง่ายเด้จะกินจุโดนๆอยู่
กำลังมีอยู่ติ
อืม อืม อ่าสุดยอด สุดยอดพะยะค่ะ
เหงา
จากว่าอีหยังอีไหลแน่แล้วค่ะมันเผ็ด แต่มันก็แซ่บ ลองเบิ่งได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะเผ็ดนี่มันสิบ่แซ่บมันต้องเผ็ด จัดจ้าน นี่แหละเขาทำ ลองมาเบิ่ง บ่ผิดหวังค่ะ เขาจะเป็น จัดจ้านในย่านนี้ รสสุดยอดอีหลีแต่ว่าสามารถสั่งได้มาฮอดแล้วก็สามารถสั่งแบบว่าเข้มข้นก็ได้บ่เข้มข้นก็ได้ สามารถ
อืม
ได้เบิด
ผักเราเนี่ยคือแซ่บจ้ะ
เชฟของเรามือโปร
เนาะ
อ่า ไว้ใจได้เฮ็ดอยู่นี่มาหลายปีแล้วสั่งเอาเลย แบบเข้มหลายเข้มหน่อยหมายถึงว่าขมหลายขมหน่อยหรือมักเปรี้ยวได้เลย
อืม อืม เป็นโฆษณาขายของ อ๋อ หมดข้าวมันดีขนาดเลย รสชาติมันได้เนาะ
รสชาติสุดยอดลองมาเบิ้ง
อืมพี่น้อง ผักกระเดาแซ่บอีหลีมื้อนี้ เพราะปกติยายน้องกินผักกระเดาสิบ่เกินสองกิ่ง
นะคะ
มื้อนี้
เดี๋ยวบ่เห็น
เมื่อไหร่พ่วงเหรอ
ขออนุญาต
อืม
ดึงหน่อย อืม หาซอกกินหมดตัว
กินได้เป็นพวงเป็นพวงเลย จำน้ำกัน
มักไผมักมันแบกหาบักตัว เอา หาผักได้เนี่ยค่ะ
มื้อนี้ผมตัวหมดแล้วอ่ะ เหลืออยู่น้อยเดียว อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม อืม
อืม ลุย บายอัน
อ่า
มักมะละ บ้านเขาเอิ้นนี่หยังวะ ผักไทยนะผักไทยผักไทยหมักผักไทยหมักผักไทย
อืม อืม ผักไก่
อืมบางหัน
อืม
บางหันนั่น เชฟเพิ่นใส่อัน เพิ่นเอาเฮ็ดเมี่ยงบ้านเขาก็เอิ้นเอาใบนั่นล่ะ
อืม
ใบผักไทย ใบหมากผักไทย แต่ว่ายายจูบ่มักหมากผักไซ ขม
โอ้
แต่ว่าขมดีมาก อืมเอา
แซ่บแบบสะใจเลยมื้อนี้จ้ะพี่น้อง
มันบ่แม่น เผ็ดนิดๆแต่ว่าถ้าเราอยากเผ็ดแบบว่าสะใจกะ ใส่ลูกโดดใส่ได้ค่ะ ลูกโดดมันมี มีพริกขี้หนูด้วย
อืมเอาส่วนมา อืม
เชื่อมใส่
อืม
มันที่เข้ากันน้ำน้ำหิหอมแบบนิ่มๆจัดเบิ่งเด้อจัดเบิ่งเด้อถ้าบ่เชื่อ อืม คักแน่
โอ้ มื้อนี้มันพอดีแซ่บ กินกับกินกับผักหยังก็แซ่บแซ่บอย่างเดียว <laughs> กินผักกาดหิน
หาลูกโดดหาอันนี้ใส่
อืม ส่วน
ส่วนเอาตัวบัดนี้ เอาน้ำพร้อมตัว
<laughs>
<laughs> ของมักเนาะ
อืม โอ้ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย คือมันมันโดนๆพอกันบุแต่ว่ามื้อนี้มันมันเนื้อบักพร้าวมันบักพร้าวมันแซ่บอีหลี มันบ่หนึบนะ
บ้านเรา
มื้อนี้มื้อนี้ยายน้อง ซอยจุหลายถาดเลย มันบักพร้าวหมดเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับเลยกับตับ
ดีนะฉันยังมาได้กินอยู่
จ้ะ
แต่ฉันมาซ่ากว่านี้คือสิบ่ได้กินติ
มื้อนี้เจตนาเอาไว้ถ่ายอยู่
เออขอบคุณมากค่ะ
มันก็บ่ได้กินนำกันโดนแล้วเนาะ <laughs> มื้อใดเมื่อยๆ
ยอดอีหลี
เก็บร้านไปกะ นอนเลย นางหอยก็บ่พากินข้าวซ้ำ <laughs> มันตื่นขึ้นยังว่า ลุกขึ้นมากินไหม
บ่ค่อยได้มากินนำกันเพราะว่ามันช่วงนี้งานเยอะ
จ้ะ นี่ก็เฮ็ดไป
อืมมีพาร์ทไทม์
อืมว่างยังค่อยพ้อกัน
จ้ะ
ฮักกันคือเก่า
<laughs> พักกันเหมือนเดิม
อืม อืม โอ้ มันปักกันเราหลายซ้อมเนาะ อ่ะ นี่เด้อ อืม
ขอบคุณค่ะ
เนื้อไอ้ช่อนก็นุ่มๆอ่ะ
อืม มันติดข้างปาก
จ้ะ
มันติดข้างปากก็เลยเลีย ไอช่อนอยู่ไหนอะ เนี่ยเหรอ
อืมอืมเออบักพร้าว
ลอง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  เพราะว่ายายจูจัดตับอย่างเดียวยายจูมักตับยายจูก็สิจัดตับ ก็บอกแล้วยายจูนี่เลือกกินแต่ของเจ้าของมักนิสัยบ่ดีอีหลี
ตามสบาย
อืม แล้วแต่หนูชอบ อันนี้อันนี้ บักข้าวพวกบักข้าว
ได้ปะ
แล้วคนละรสชาติ
เนาะ
มันจะเป็นมันมัน
มันจะออกมันๆเนาะ
เป็นมันมัน มันมัน
อ้าว
แต่ว่ามันก็มามาชิงแชมป์ตับบ่ได้คือเก่าหรอวะ
มื้อนี้ยังต้องกินข้าวหลายมื้อ
จังไดก็
เดี๋ยวจูก็กินข้าวหลาย
เป็นธรรมดาละของมันแซ่บเนาะ
ร้อยเลือดร้อยเลือดถาดหนึ่ง
ถึกใจขม
<laughs> กินสองคน
ถึกใจมันขมอำลำ แล้วก็เผ็ดนิดนึง
อืม
แล้วเราก็ได้เติมแบบลูกโดด
แม่น
ลูกโดดนิดนึงเพราะว่ามันก็แล้วแต่ว่าใครจะ มักเผ็ดค่ะมักเผ็ดมักบ่เผ็ดเขาก็สามารถเติม อันนี้มื้อนี้มัน
โอ้มี
รอยเลือดมันก็
มีแต่ถึงแต่ซ่อมมากัน
เติมอย่างเดียว
ผักกระเดายายน้อง กิน
บุย
กินข้าวแซ่บคักมื้อนี้
บุยอย่างเดียว
ไปให้ยายจูแล้ว นำคักๆก่อน พอเราโดนๆจังได้มา
สมอยาก
ยายน้องก็ได้อาศัยซิมน้ำลูกค้าล่ะ <laughs> ซิมก่อน ต้องผ่านการชิมก่อน ผ่านโปรก่อนมันบ่
แม่นอยู่ มื้อนี้เชไอ้แต่ว่าเชฟ เชฟเพิ่นชิมตลอดนั่นล่ะ
แซ่บไปก่อน
อืม
ต้องผ่าน <laughs>
มื้อนี้สมอยากเยอะ ก็สมอยากคือเพี้ยนล่ะวะเพราะว่าหมาบ่ผิดหวังดอก
แซ่บ อืม
นานๆจังสิบ้าง บางทีเวียกหลาย วันพักผ่อนเฮาวันหยุดงานเฮาจังซี่ลางเที่ยเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกบ้านเวียกห้องนะ ซักเสื้อซักผ้าเฮ็ดเวียก ลูกโดดหนูไปไหนอ่ะ
เห็นไหม
นี่ไง เออนี่เห็นแล้ว ต้องใส่ลูกโดดด้วยนิดนึง จะได้กลิ่นหอม
โอ้บ่ธรรมดาเลือดเต็มถาดพี่น้องเอ้ย ยายจุกับยายน้องสด สดปั้นว่าต้มต้มยำ
ซดน้ำนัว
<laughs> อืมสดน้ำนัวว่าซั่น
งั้น เพิ่มความเข้มข้น
เปียกมัดยายน้อง
เพิ่มความนัว
อ้าแซ่บคักแซ่บเนี่ย เนี่ยขออีกสักตอนก่อนนะยายจุ
แต่ว่าขอเตือนถ้าคุณกินเผ็ดหน่อยเดี๋ยวคุณจะเหงื่อแตกซะไซ แต่ว่าอย่าชูนี่จักว่าเหี่ยแตกจักว่าอีหยังแตกแน่หลายอย่างอยู่
เป็นไง
แบบ
แซ่บ ยายน้องอิ่มแล้วเด้
ไม่ มาทำอิ่มจ้ะ
บ่ให้ยายจุกินไปโลด
จ้ะ
แต่ว่าเฮาก็ขอ ลาพี่น้องไปก่อนเพราะว่ามันสิยาวโพด <laughs> ก็คือเก่าละจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ะเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจให้ยายนงกับนายฮ้อยมื้อนี้ยายจุกับยายนงโอ้ยลอยเลือดเต็มถาดมูกุก แซ่บค่ะ ก็สั่นกะขอตัวกันได้จ้ะเด้อ สวัสดีจ้าให้ยายจุแล้วกินต่อกัน